สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับสถานะคนคุยนะคะซึ่งออมอยากให้สถานะเนี้ยยังคุยกันอยู่นะไม่ใช่ว่าบล็อกปิดกั้นกันไปแล้วอะไรเงี้ยนะอยากให้แบบยังคุยยังมีการปฏิสัมพันธ์กันอยู่บ้างนะคะจะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวบล็อกปิดกั้นคือออมก็ไปทำคลิปบล็อกปิดกั้นอีกทีนึงนะคะก็คลิปนี้นะคะก็แน่นอนมันไม่ใช่คลิปแบบส่วนตัวเนาะเป็น random เป็นการสุ่มนะคะพลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะพลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ3เดือน6เดือนปีหนึ่งถ้าเกิดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอยากจะกดเข้ามาดูสามารถกดเข้ามาดูได้เลยแปลว่าพลังงานเราเชื่อมโยงถึงกันนะคะเพราะว่าออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้คุณอยู่แล้วนะคะด้านในเนาะเอาล่ะใครที่สนใจบูชาเทียนนะคะเดี๋ยววันที่7ธันวาคม2024เนาะเราจะบูชาเทียนณเมตตากันนะคะอาจารย์เขมเนี่ยเขียนยันเป็นไส้กลางตรงเนี้ยนะคะทำเป็นไส้กลางแล้วก็ปั้นขึ้นรูปนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเทียน handmade 100% สายขาว 100% ด้วยเป็นพุทธคุณนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากจะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะก็ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วตรงคำอธิบายนะคะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวก็เช่นเดียวกัน add ไลน์สอบถามคิวกันได้นะคะผลิตภัณฑ์สายมูของออมทั้งหลายแหล่ด้วยนะก็ทุกอย่างจะอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะเผื่ออยากอุดหนุนอยากสนับสนุนกันนะคะก็ลองดูแล้วกันสนใจตัวไหนก็ติดต่อมานะคะ สำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากเนาะไม่ชอบผลิตภัณฑ์สายมูไม่อยากจุดเทียนไม่อยากดูดวงนะคะสามารถช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ เอาละปุ่ม Super Thanks นะคะ ปุ่มขอบคุณก็มีนะคะสามารถมีหลายช่องทางเลยนะคะที่จะช่วยกันสนับสนุนช่องนะคะ โอเคมาค่ะเอาละชาวธาตุน้ำเนาะเรามาดูพลังงานหลักของคุณกันก่อนเลยนะคะ พลังงานหลักของชาวธาตุน้ำ คนคุยธาตุน้ำคุณกับเขาเป็นยังไงดูซิ คนคุยธาตุน้ำคุณกับเขา The Fool นะคะมีไพ่ชาวกุมนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์สบายๆให้อิสระกันและกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะใดๆเนาะ ก็สบายๆเบิร์ดเบิร์ดนะ สบายๆเบิร์ดเบิร์ด ไม่ได้อะไรมาก โอ้ แต่มันมีการ บล็อกปิดกั้นไม่เปิดใจหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวน่าอึดอัดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า The Sun นะมีไพ่ชาววันอาทิตย์หรือราศีสิงห์นะคะ ในบางเคสเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ บล็อกเคยบล็อกกันแล้วก็ปลดบล็อกแล้วนะในบางเคสนะเคยบล็อกเคยปิดกั้นเคยปิดใจเสร็จแล้วก็ปลดบล็อกกันนะคะเปิดโอกาสให้กันและกัน นะคะก็เป็นไปได้นะคะเดี๋ยวดูใต้สำรับก่อน Queen of Cups นะมีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันมีเรื่องของ หัวใจเข้ามาแน่ๆแล้วล่ะ นะคะเป็นเรื่องของความรักที่ไร้สถานะ นะคะเป็นเรื่องของความผูกพันทางใจ นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวดราม่าด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะมีคนขี้งอนขี้น้อยใจขี้แยขี้ร้องไห้หรือว่าดูแล้วมีดราม่าเกิดขึ้น แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีใจ มีกำลังใจให้กันมีใจให้กันมีความอ่อนโยนในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในบางเคสมีการ support กันนะคะ support สนับสนุนกันเนาะ นะแต่ดูทรงเป็นความสัมพันธ์ที่ดูยังเป็นรักไร้สถานะจริงๆยังไม่ได้มีอะไร เท่าไหร่ นะคะยังดูยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่มีคนไม่เปิดใจอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะเนี่ย แล้วก็ในบางเคสเนี่ยมีเรื่องอะไรบางอย่างแดงขึ้นมาที่ทำให้น้อยใจกันหรือทำให้เกิดดราม่าก็ได้นะ เนี่ย The Sun อาจจะเป็นสถานการณ์บางอย่างที่ถูกเปิดโปงแดงออกมาหรือว่า เป็นโอกาส บางอย่างที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัด นะคะเช่นอะไรเช่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะโอเคติดอยู่กับความสัมพันธ์หนึ่งแต่มันดันมี The Sun เข้ามาคือ มีคนใหม่ๆเข้ามาเติมก็ได้นะ ไม่งั้นก็เป็นแค่ การเปิดเผยการเปิดโปงมีเรื่องอะไรแดงออกมานะคะ มีการเปิดใจนะคะเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกันอันนี้เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตอ่านพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขารวมๆตรงที่มันเป็นแค่เป็นความรักไร้สถานะ ที่เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาแต่มีคนยังไม่เปิดใจ หรือมีเงื่อนไขข้อจำกัดเยอะ นะคะก็เลยมีการงอนน้อยใจหรือมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะคะ เอาล่ะ คนคุยธาตุน้ำตอนนี้เลยนะเขารู้สึกยังไงกับคุณ Four of Pentacles นะคะ Six of Cups The Magician นะคะมีไพ่ชาวกัน เมถุนวันพุธ Five of Pentacles King of Wands นะคะมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ Six of Pentacles เขารู้สึกยังไงกับคุณ ออมมองว่าเขา อยาก เป็นพลังงานของการอยากดูแลออมว่า อยากดูแลบางเคสเนี่ยเขาอยากสนับสนุนคุณในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะเขาอยากดูแลคุณในเรื่องของการเงินเนาะในบางเคสนะคะ ดูทรงเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการดูแลกันไปกันมาใช้คำนี้ก่อนขอใช้คำกลางๆแล้วกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการดูแลกันไปกันมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันฉันเลี้ยงเธอเธอเลี้ยงฉัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีผล กำไรร่วมกันนะมีอะไรต่างตอบแทนกันก็ได้ นะคะแล้วพลังงานของเขาเขารู้สึกหวงแหนมิตรภาพนี้มากๆเลยเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อน ที่สำคัญเป็นมิตรภาพที่สำคัญน่ะ เขาหวงแหน มิตรภาพนี้ มากๆเลย นะคะ แต่ว่า บางทีมันก็ดูมีความห่างเหินอาจจะเกิดจากภาวะทางการงาน นะคะอาจจะเกิดจากภาวะที่ ปัญหาทางการเงินนะคะ เนาะเอามองว่าตัวเขาเองรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้อยู่เป็นนะ อยากจะเรียนรู้อยู่เป็น นะคะในความสัมพันธ์เนี้ย เพื่ออะไรเช่นเพื่อให้มันยังร่วมงานกันได้สมมตินะคะหรือเพื่อให้มันยังได้ดูแลกันได้นะคะเพื่อให้มันเนี่ย สนับสนุนกัน support กันดูแลกันได้อยู่อะไรเงี้ย แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างรู้สึกว่า ชาวธาตุน้ำเป็นมิตรภาพที่ดีนะ ที่เอามาเขา ใช้คำว่าเลี้ยงความสัมพันธ์ไว้ก็ได้อะ เขาต้องการเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ไว้เพราะว่า มิตรภาพเนี้ยถ้าไม่มีอะเอามองว่าเขาอาจจะรู้สึก โหยหานะ นะคะมันจะมีความคิดถึงมันจะมีความโหยหาถ้าไม่มีคุณอยู่อะ มันจะมีความคิดถึงมันจะมีความโหยหาก็เลยอยากจะเรียนรู้อยู่เป็นอยากที่จะเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเป็นมิตรภาพที่เขาหวงแหนจริงๆนะคะ เสียดายแย่เลยถ้าเกิดไม่มีคนอย่างชาวธาตุน้ำอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ดูนิดนึงแล้วกันว่า แล้วเขารู้สึกกับคุณในเชิงชู้สาวบ้างไหมเขารักชอบธาตุน้ำแบบชู้สาวไหม มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ Queen of Wands แล้วก็ King of Wands นะคะ เขารักชอบชาวธาตุน้ำแบบชู้สาวไหม สถานการณ์เหมือนเขาไม่แน่ใจเหตุที่ไม่แน่ใจเนี่ยเพราะว่าพวกคุณทำงานด้วยกันพวกคุณ ทำอะไรร่วมกันบางอย่าง หรือสถานการณ์นั้นบังคับให้มันมามีใจให้กันไม่ได้ก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราเบื้องต้นเรามองว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณในเชิงที่ค่อนข้างดีเป็นในเชิงแบบเป็นที่ปรึกษาเป็นคนคุยเป็นคนที่น่าสนใจมี passion มีแรงดึงดูด แต่ เรื่องของความรักความชอบในเชิงชู้สาวมันอาจจะ ต้องประคับประคองไว้ก่อน ในฐานะที่รู้กันนะว่ามันจำเป็นต้อง รู้สึกต่อกันได้แค่นี้ หรือตัวเขาเองจริงๆก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ความรักหรือเปล่า เพราะว่าตัวเขาเองยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ นะและอย่างที่บอกแล้วว่าไม่พร้อมด้วยเรื่องทางสังคมภาพลักษณ์ หรือเขายังไม่แน่ใจตัวเอง นะขอเจาะอีกนิดนึง แล้วเขาชอบคุณไหมหรือมีใจให้คุณไหมอ่ะเขาชอบคุณหรือมีใจให้ชาวธาตุน้ำไหม ชอบชาวธาตุน้ำหรือมีใจให้ชาวธาตุน้ำไหม มีไพ่ชาวสิงห์ ออมว่าเขาดู ออมมองว่าเขาดูพยายามควบคุมนะ เขาพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเอง ให้มันไปในทางที่ควรจะเป็นค่ะ เขาพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเขาเองเพื่อให้มันเป็นในทิศทางที่มันควรจะเป็น ต้องใช้คำว่าเหมือนพยายามใช้สติพยายามใช้ควบคุมพยายาม มีเหตุมีผลน่ะ แล้ว อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่สามารถ มารักกันแบบ มากกว่าเพื่อนได้อะไรที่ทำให้เขาคิดว่าไม่สามารถข้ามเส้นได้ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่พร้อมเรื่องความรักค่ะในความสัมพันธ์นี้ โอ้ในบางเคสเป็นเรื่องศีลธรรมความถูกต้องนะมีไพ่ชาวพฤษภ นะคะ อะไรที่ทำให้เขาคิดว่ามัน เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องงานเนาะ เรื่องหน้าที่การงาน ในบางเคสเป็นความสัมพันธ์3คน3ความอะ มันชอบแหละมันหวั่นไหวแหละ แต่ว่า มันต้องทำบางอย่างให้มันถูกต้องอะมันต้องประคับประคองทำอะไรบางอย่างไม่รู้ให้มันถูกต้องนะ ความไม่พร้อมก็คงจะเกิดจากการที่มัน ต้องยังไม่มั่นคงในฐานะก็ได้อะยังไม่มั่นคงในฐานะยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอ นะหรือพวกคุณน่ะดันร่วมงานกันหรือทำอะไรบางอย่างในองค์กรร่วมกัน ความไม่พร้อมเพราะว่ามันเป็นรักเรา 2-3 คน มันต้องประคับประคองกันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอยากจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาอยากที่จะทำยังไงกับคุณ9ถ้วยนะ Ace of Pentacles นะคะ Nine of Swords Eight of Wands Ten of Wands นะคะใต้สำรับ High Priestess มีไพ่ชาววันจันทร์หรือกรกฎนะคะ แล้วเขาอยากที่จะทำยังไง เหมือนอยากจะพูด สิ่งที่เขา รู้สึกลึกๆนะเนี่ย High Priestess อะ อยากจะพูด ความในใจกับคุณ เขาอยากจะบอกความในใจหรืออยากจะพูดความในใจบางอย่างกับคุณ แต่ว่ามันน้ำท่วมปากอะ มันน้ำท่วมปาก เหมือนกับถ้าจะพูดอะไรออกไปนะมันต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองอะนะเขาก็เลยเหมือนกับ ไม่กล้าพูดเพราะน้ำท่วมปาก กลัวว่าพูดอะไรออกไปแล้วมันต้องรักษาสัจจะ ต้องรักษาคำพูดอะ ไม่อยากโกหกก็ได้ไม่อยากพูดออกไปแล้วทำไม่ได้ก็ได้ไง เขาจะทำยังไงต่อไปเพราะฉะนั้นก็ High Priestess นะคะแอบรักแอบชอบต่อไป รักซ่อนเร้นต่อไป เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีๆนะ แต่เขาค่อนข้างซีเรียสเครียดเพราะมันยังทำอะไรไม่ค่อยได้มากนัก นะคะ ก็เลยทำให้โอเคแหละอาจจะแค่แบบพูดคุยส่งข่าว รับผิดชอบกันและกันไปอะไรในชีวิต นะคะ ยังต้องการที่จะรักษาคุณไว้นะคะรักษาไว้แบบ เป็นความสัมพันธ์ลับๆก็ได้อะนะคะรักษาชาวธาตุน้ำไว้แบบ เป็นรักทางไกลอะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบยังไม่ค่อยกล้าพูด ความในใจอะไรเท่าไหร่นักน้ำมันท่วมปากไปหมดอยากพูดอยากบอกอะไรก็พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะ งั้นถามหน่อยว่า แล้วแบบนี้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ไหมคะโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอีท่าไหนอะคนคุยธาตุน้ำโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้แบบไหนคะ จะพัฒนาไหมยังไง Page of Pentacles The Star มีไพ่ชาวกุมนะคะ การพัฒนาเหรอ คือไพ่เขาพูดว่าเขาไม่อยากให้ความหวังลมๆแล้งๆกับชาวธาตุน้ำ ไพ่เขาบอกฉันน่ะ ไม่อยากให้ความหวังลมๆแล้งๆกับเธอหรอกนะ เพราะว่าฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอน่ะเจ็บนะแต่ให้รู้ไว้เลยว่าความหวังของเธออ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานะต้องดูไปก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่คุณกับเขาจะพัฒนากันได้เนี่ยนะออมมองว่าโอเคละความรู้สึกหรือมิตรภาพดีๆนะมันมี แต่ออมไม่แน่ใจว่ามันมารักกันแบบชู้สาวไม่ได้หรือเปล่า มันทำได้แค่เป็นรักที่บริสุทธิ์ pure love หรือว่าเป็นความรักความผูกพันที่มีให้กันแบบอาจจะต้องรอดูเวลาไปยาวๆก่อน เพราะว่ามันมีประเด็นอยู่ตรงเนี้ย มันยังมีเรื่องเข้าใจผิดผิดใจกัน มันยังมีเรื่องที่ต้องรอดูในเรื่องของภาพลักษณ์ทางสังคม มันยังเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะอะไรเงี้ย แต่ทิศทางแนวโน้ม10เหรียญแปลว่าอะไร พวกคุณก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีที่อบอุ่นได้อยู่ นะคะ ในลักษณะของการดูไปในระยะยาว นะคะ ดูกันไปยาวๆว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ทิศทางแนวโน้ม อาจจะเป็นอะไรที่ประคับประคองกันไปแบบเป็นช้อยเป็นตัวเลือกหรือประคับประคองกันไปแบบทำธุรกิจหรือ มีโปรเจกต์อะไรร่วมกันทำไป นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูทรงมีอุปสรรค แต่มันสามารถที่จะไปได้เรื่อยๆอยู่อะนะคะ อุปสรรคคือมีคนระแวงไม่ค่อยไว้ใจ ตรงนี้ด้วยนะ นะคะ ก็ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ สถานการณ์นะ ก็ดูทรงจะไม่ใช่ว่าพัฒนาเปรี้ยงปร้าง อัปเกรดอัปเดตสถานะอะไรกันมากนักนะ เขาอยากบอกอะไรน้ำค่ะ คนคุยธาตุน้ำ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกว่า ฉันน่ะกลัวว่าเวลาเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปนะคะ กลัวยิ่งผ่านไปนานวันเข้าก็อะไรอะไรมันจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็เขาบอกว่าอยากให้พวกเราเข้าใจกันแบบไม่ต้องพูดเยอะ เขาอาจจะอย่างที่บอก พูดไม่เก่ง อยากให้คุณรู้เป็นนัยยะอยู่แล้วว่ามันคืออะไรความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย อยากจะพูดก็น้ำท่วมปาก เขาก็เลยอยากให้คุณเข้าใจมันโดยปริยายได้ไหมอะแบบไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องอธิบายเยอะอะไรเงี้ยนะ อยากให้รู้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไง เขาบอกว่าเขาอายด้วย อายที่จะต้องพูดอะไรก็ได้นะ ไม่อยากพูดเยอะเพราะเขาขี้อายก็ได้ไง นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเขาไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดกับคุณได้เลยนะชาวธาตุน้ำนะ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาสูงมาก แล้วก็เขาต้องการความซื่อสัตย์แล้วก็ความเป็นเพื่อนจากคุณด้วย ถ้ามองในลักษณะของความเป็นเพื่อนเนี่ย เอ้ย คุณเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ให้เขาได้นะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการความเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างมั่นคงซึ่งกันและกันใต้สำรับเขาบอกว่าเขารอบางคนอยู่ หรือว่ารอบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากๆนะ นะคะไม่รู้รออะไรเหมือนกันนะ รอเรื่องงานเรื่องเงิน รอความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ รอคนรักเก่าก็ได้นะ แต่การรอของเขาเนี่ยเขาก็กลัวว่าระหว่างทางที่เขากำลังรอเนี่ยเขาจะสูญเสียคุณไปหรือเปล่านะคะ เขาอยากบอกอะไรน้ำอีก เขาบอกว่าเขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อคุณเลยนะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ แล้วเขาบอกว่าเขาหลงใหล รูปร่างคุณนะคะ ชอบรูปร่างของชาวธาตุน้ำ จนทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ได้คำตอบ ไม่ได้คำตอบว่ามันเป็นความรักหรือมันเป็นแค่ความหลงก็ได้ไง ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความรักหรือมันเป็นความหลงหรือฉันรู้สึกยังไงกับเธอกันแน่อย่างนี้ก็ได้เนาะ เขาบอกว่าคุณก็รู้อะ คือ เขาอาจจะอยากบอกว่าชาวธาตุน้ำก็น่าจะรู้นะว่าเขาชอบรูปร่างคุณมากเลย หรือว่าชาวธาตุน้ำก็น่าจะรู้นะว่า ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ตกผลึกเรื่องความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็น่าจะรู้หรือคุณรู้แล้วก็ได้ไง เขาอาจจะบอกคุณแล้วก็ได้ ว่าเขาเองยังหาคำตอบอะไรบางอย่างให้คุณไม่ได้หรือหาคำตอบให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ก็ได้ อุ๊ย เขาบอกว่าเขาจินตนาการร่างที่เปลือยเปล่าของคุณด้วยนะคะ แปลว่าเขาก็แอบคิดทะลึ่งตึงตัง 18 บวกกับคุณอยู่นะ ใต้สำรับนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนสำคัญนะ โอเค เรามาดูคำแนะนำจากจักรวาลนะคะ คนคุยชาวธาตุน้ำเขาอยากบอกคุณว่าอะไร คนคุยชาวธาตุน้ำเขาอยากบอกคุณว่า เขาบอกว่าการคิดบวกเนี่ย การมองโลกในแง่ดีเนี่ย จะดีกับความรักของคุณนะ ชาวธาตุน้ำนะ พยายามคิดบวกเยอะๆ มองโลกในแง่ดีเยอะๆ จะดีที่สุดนะคะ เขาบอกว่าคุณได้พบกับความสัมพันธ์ที่ดูจะดีแล้วนะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ มันเป็น connection ที่ดีนะ คุณได้เจอแล้วล่ะ คนที่แบบคุณตามหา แต่มันอาจจะยังไม่ได้ลงตัวในตอนนี้ก็ได้ไง Time apart from เขาบอกว่า มันอาจจะเป็นช่วง separation เช่น สถานการณ์ยังไม่ลงตัว จังหวะโบ๊ะบ๊ะยังไม่ได้ เจอคนที่เหมือนจะถูกต้องและดีแล้ว หรือ partner ที่โรแมนติกที่คู่ควร แต่ว่า จังหวะเวลามันยังไม่ใช่ มันยังต้องเป็นช่วงแยกห่างอยู่ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังต้องรักทางไกลอยู่นะ มันต้องห่างกันนี้ก็ได้ไงนะคะ ใต้สำรับ ความรักครั้งเนี้ยบางทีเคมีมันน้อยไปนะคะ แรงดึงดูดเคมีมันน้อยไปก็เลยทำให้มีโอกาสเนาะ ถ้าเกิดแรงดึงดูดน้อย เคมีมันน้อย อาจจะทำให้ในอนาคตมันจะห่างห่างเหินเหินกันไปก็ได้ แต่จริงๆแล้วไพ่อยากจะบอกว่า เฮ้ย this could be the one นะ คือจริงๆความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เฮ้ย มันก็ เป็นอะไรที่คุณตามหาอยู่นะ เพียงแต่ มันแรงดึงดูดน้อยไปนิดนึง นะคะ หรือว่า เคมีที่เข้ากันได้มันยังไม่ถึงขั้นนั้น ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มีความห่างเหิน หรือว่า ในอนาคตอาจจะ เอ๊ะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันก็ได้ไง แต่ไพ่เขาอยากจะบอกให้คุณรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ คิดบวกเยอะๆแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะใครอยากจุดเทียนเสริมดวงนะคะ เทียนณเมตตานะ จะจุดวันที่ 7 ธันวาคม 2567 นะคะ หรือว่า 2024 นะคะ ก็เป็นเทียน handmade 100% นะคะ เพราะฉะนั้นต้องติดต่อหลังไมค์นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเพราะว่าจะต้องทำปั้นมือนะ มันเป็นเทียนปั้นมือนะทุกคน นะคะ ต้องจองล่วงหน้านะ เพราะว่าอาจารย์เขาจะทำเป็นเล่มต่อเล่มเลยนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ แล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย